รายการคลุกวงในกับรองอ๊อดสารคามวันนี้จะพามาสัมผัสกับโปรโมเตอร์ถือว่าเป็นโปรโมเตอร์มหาชนที่แฟนมวยให้การยอมรับนะครับผมเป็นโปรโมเตอร์ดีเด่นการกีฬาแห่งประเทศไทยถึงหกปีซ้อนด้วยกันครับวันนี้รองอ๊อดสารคามมาพูดคุยกับเฮียชุ้นเกียรติเพชรครับสวัสดีครับเฮียชุ้นครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ก่อนอื่นเนี่ย ประวัติความเป็นมา
ประวัติความเป็นมาจาก
ครับ
เดิมทีผมก็เป็นเกิดที่จังหวัดเพชรบุรีนะตำบลหัวสะพานอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะ
ครับ
เกิดเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบครับครอบครัวก็ดำเนินการด้วยการทำมาค้าขาย ก็ไปอยู่ในฐานะครอบครัวก็ลำบากพอสมควรกีฬามวยนี่ผมก็ใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กนะเมื่อสมัยเรียนหนังสือก็ชวนพรรคพวกไปฝึกซ้อมมวยแล้วก็ไปต่อยบ้างอะไรบ้างนะสำหรับตัวผมไม่ได้ต่อยหรอกครับเพราะว่าได้รับคำสั่งห้ามจากแม่ครับก็ไปกับเพื่อนฝูงก็ ซ้อมแบบว่างานวัดอ่ะเพื่อนๆเขาก็ชนะตลอดเพราะว่าผมก็เป็นเหมือนพี่เลี้ยงเพื่อนอย่างเงี้ยก็ก็ทุกคนก็ตะเวนไปเรื่อยๆเลยในจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ราชบุรีเราก็ไปกัน ตอนหลังผมก็ประสบอุบัติเหตุเพราะตอนนั้นไปเป็นนักฟุตบอลของโรงเรียนทรงประสาทสิทธิวิทยาก็ถึงกับการล้มหมอนนอนเสื่อ
อ๋อ
ติดเตียงอยู่ประมาณสัก สองปีเต็มๆซึ่งไม่สามารถจะลุกไปไหนได้
เฮียชุ้นนอนติดเตียงสองปีเต็มๆ
ก็รู้สึกว่าทุกวันก็คิดหนักเพราะว่าฐานะทั้งบ้านเราก็ไม่ร่ำรวยอะไรก็
ครับ
อยู่อยู่กับแม่อะไรเงี้ยก็ ก็มีญาติญาติหรือว่าคนบ้านใกล้เรือนเคียงมาเยี่ยมก็ทุกคนก็บอกว่าหมอไม่รับลักษณะนี้เพราะมันนานเกินไปเราได้ยินได้ฟังเขาพูดงั้นก็รู้สึกว่า
ครับ
ต้องปลง ต้องปลงโชคดีวาสนามาอะไรเงี้ยนะ
ครับ
พอดีวันนั้นมีหมอจีนคนหนึ่งเดินผ่านหน้าบ้านเขาไปรักษาคนอื่นบ้านเราก็เป็นบ้านจนๆก็เดินผ่านมาเขาเห็นเอ้ยแม่ผมนั่งอยู่หน้าบ้านแต่ผมนอน
ครับ
เขาก็ถามเป็นไรฮะเขาเข้าไปดูผมเขาก็จับเขาบอกเรื่องเรื่องเรื่องแบบนี้มันเกิดจากไอ้ระบบเส้นประสาทเขาก็บอกว่าการเส้นประสาทต้องใช้ยาบำรุงเส้นประสาทรักษาอยู่ประมาณสักสองเดือนกว่าผมก็โอเคมีอาการดีขึ้นสามารถจะลุกนั่งได้ลุกนั่งได้ก่อนนะก็กายภาพบ้างอะไรบ้างก็สามารถจะลุกเดินได้พอเราเริ่มหายดีอะไรก็ตอนนั้นก็ประมาณอายุสัก สิบแปดแล้วนะสิบเจ็ดสิบแปดแล้วนึกถึงอนาคตตัวเองว่าเราจะไปจะไปทำมาหากินอะไรดีในอนาคตเนี่ยนึกเราก็คงจะต้องไปหากินกับมวยนะในใจนึกนะ ผมตัดสินใจลงมากรุงเทพโดยวันแรกมีกี่ตังอยู่ห้าบาทนั่งรถนั่งรถน้ำมันมานะจากเพชรบุรีนะสมัยก่อนมาลำบากพอดีคนที่บ้านเขาขับรถน้ำมันก็มาหาพี่ชายซึ่งก็ทำมาหากินกรุงเทพโดยการขับรถแท็กซี่อะไรนะเพราะหลังจากนั้นพี่ชายผมเขาก็ซื้อรถสองแถววิ่งอยู่แถวสะพานควายแถวซอยเสนานิคมสองก็ให้ผมไปไปนั่งดูไปนั่งไปนั่งมาอะไรเงี้ยก็เราก็ทำงานไม่ค่อยไหวพูดตรงๆแม้กระทั่งขับรถนี่เขาไม่ยอมให้ผมขับทุกคนนะเก็บเป็นกระเป๋าเก็บเก็บสตางค์
ครับ อ๋อครับ ครับ
ห้าสิบสตางค์เนี่ย
กระเป๋ากระเป๋ารถกระเป๋ารถ
กระเป๋ารถ
ครับ
เข้ามาถึงซอยสุทธิสารก็บังเอิญก็มารู้จักเพื่อนคนเสียตือสะพานควายก็เป็นเพื่อนรักกันมาตั้งแต่สมัยนั้นตอนนั้นอายุประมาณสัก ยี่สิบได้มั้งตอนหลังจากนั้นก็ไปดูมวยบ้างอะไรบ้างถึงพอเรามาอยู่กรุงเทพเราพักพวกเพื่อนฝูงก็มีน้องๆก็จะส่งมวยมาให้ผมช่วยเสนอบ้างอะไรบ้างผมก็นำไปเสนอครูเท่าบ้างนะ
ครับ
กงเสยบ้างอะไรเนี่ยเขาก็ช่วยผมจัด
อ๋อ คือตอนนั้นเนี่ยเฮียชุนก็เริ่มเข้าวงการมวยแล้ว
เข้าแล้วครับเข้าแล้วครับก็ได้รู้จักกับโกพงเทรนเนอร์เขาทรายซึ่งเป็นหัวหน้าคณะศักดิ์นรงค์ ก็นำนักมวยไปซ้อมหลังจากนั้นก็ เริ่มปรับสภาพตัวเองมีการไปขับรถแท็กซี่ไปดำก็ขับไปรับฝรั่งอะไรเงี้ยนะก็เข้าวงการมวยแล้วก็มีมวยบ้างอะไรบ้างก็พอดีก็ตอนหลังก็มาอยู่กับพี่ชนายก็สนิทกันฮะเพราะสมัยก่อนก็จะมีโปรโมเตอร์อยู่กลุ่มหนึ่งคือกลุ่ม ห้ากหนึ่งช ก็มารู้จักป๋าชนายก็แนะนำให้รู้จักกับพี่สมภพซึ่งเป็นนายสนามมวยช่องเจ็ดสีตอนนั้นอ่ะก็แนะนำมารู้จักไปก็แนะนำตอนหลังก็มาช่วยพี่สาสมภพจัดมวยอยู่สนามมวยลุมพินีในศึกดาวรุ่งทีวีสีต่อจากนั้นก็พี่ชนายก็ให้ไปช่วยจัดมวยช่องเจ็ดสีแล้วตอนนี้เริ่มเข้าช่องเจ็ดสีก็ไปจัดได้อยู่หลายนัดไปช่วยกันตลอดตอนหลังพี่ชนายก็ติดภารกิจในเรื่องทำมวยสากล
ก้าวมาเป็นโปรโมเตอร์ เวทีมวยช่องเจ็ดได้เมื่อไหร่แล้วก็ก้าวมาเป็นโปรโมเตอร์ศึกเกียรติเพชรได้เมื่อไหร่
เรียกว่าเป็นผู้ช่วยอยู่โดยประมาณก็สิบปีผู้ช่วยศึกนั้นศึกนี้ก็ช่วยหลายศึกนะ ได้มาเป็นโปรโมเตอร์โดยการแต่งตั้งของ คุณชาติเชื่อกนสูตรนะ
ครับ
ซึ่งเป็นเป็นผู้ใหญ่ในในช่องเจ็ดนะก็แต่งตั้งผมเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ให้เป็นโปรโมเตอร์สนามมวยช่องเจ็ดสีแล้วก็พอ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ก็เป็นผู้จัดในรายการศึกดาวรุ่งทีวีสีก็เป็นผู้ช่วยพี่สมภพอีก พอมาได้รายการพิเศษที่สนามมวยลุมพินีนะ
ครับ
อันนี้เป็นโปรโมเตอร์นะก่อนหน้านั้นเป็นผู้ช่วยในลักษณะว่าถ่ายทอดทีวีพอสามสี่ก็มาเป็นผู้ช่วยในศึกดาวรุ่งทีวีสีซึ่งได้รายการพิเศษเนี้ยรายรายการวันอังคารวันศุกร์เนี้ยนะก่อนหน้านั้นก็จัดเฉพาะวันเสาร์ และได้รับการแต่งตั้งเป็นโปรโมเตอร์โดยใช้ชื่อศึกเกียรติเพชรของเราโดยเต็มตัวนะ
โอ้โห การจัดมวยที่ ทั้งช่องเจ็ดสีทั้งศึกเกียรติเพชรเวทีมวยลุมพินีทำไมได้รับความนิยมจากแฟนมวย
สำหรับผมแล้วก็เป็นถ้าวงการมวยก็บอกตรงว่าผมมาจากศูนย์ผมก็พยายามใส่ใจทุกอย่างทำทุกด้าน ช่วงแรกๆผมเป็นโปรโมเตอร์ก็เคยโดนโดนโหโดนฮานะประจำอะไรเงี้ยแต่ตอนหลังเราก็พัฒนาขึ้นมาก็ เราก็ใส่ใจหลักใหญ่ก็คือว่ามันต้องมีความบริสุทธิ์โปร่งใสและยุติธรรมให้กับให้กับหัวหน้าทุกคนที่อยู่กับเรา น้ำหนักน้ำหนักเนี่ยเราควรจะปรึกษาหารือเขาไม่ได้จัดเขาโดยพละการหรืออะไรแต่อะไรใช้ก็เรียกว่าลูกกับอำนาจอ่ะก็จะเป็นโปรโมเตอร์ที่ดีไม่ได้อันนี้เรียนตรงๆว่าผมก็จำแบบอย่างมาจากรุ่นพี่ของผมคือทรงชัยรัตนสุบรรณ
ในการจัดมวยของเฮียชุ้นความยากง่ายระหว่างยุคก่อนกับยุคนี้ยุคนี้เฮียชุ้นก็ยังเป็นคนที่ดูคู่มวยที่ออกสู่สายตาประชาชนทั่วประเทศทางช่องเจ็ดสีด้วย
เรื่องการเป็นโปรโมเตอร์สมัยก่อนนี้ก็เป็นลำบากมากนะ ผมจึงต้องเป็นผู้ช่วยถึงสิบปีถึงจะได้เป็นโปรโมเตอร์ ส่วนสมัยนี้แค่มีเงินเข้ามา หรือมีความรู้บ้างก็ ผ่านแล้ว สมัยก่อนที่มันมีหลักอยู่สิบข้อของสนามมวยลุมพินีนะหนึ่งต้องเป็นคนที่มีนักมวยอยู่ในสังกัดพอสมควรมีนักมวยที่มีชื่อเสียงระดับดีๆสองต้องเป็นคนที่ไม่เป็นหนี้หนี้สินล้นพ้น หลักใหญ่ๆนะสามต้องเป็นคนที่มันมีมนุษยสัมพันธ์กับคนทั่วไป สี่จะต้องไม่ทำความเสื่อมเสียให้กับวงการมวยไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้นหลักใหญ่ก็มีสิบข้อแต่ผมเอาแค่สี่ข้อ สำหรับปัจจุบันก่อนนี้ถ้าเข้ามานี่ เป็นยาก ถ้าไม่มีเงินนี่เป็นยาก ไม่มีความรู้ก็เป็นยาก หลายอย่างประกอบกันสมัยนี้เข้ามามีเงินก็เป็นได้ไม่มีเงินก็เป็นได้นะสมัยนี้ขอให้ขอให้เข้มแข็งหน่อยอะไรเนี่ยก็เห็นเห็นอยู่เป็นง่ายสมัยนี้ผมมันได้รับความลำบากจากยุคนั้นมานะ ผมพยายามสร้างสรรค์ด้วยตนเองมาตลอดผิดบ้างถูกเยอะบ้างก็ทดลองมาด้วยตนเองห้าหกปีก่อนจะถึงวันนี้ก็รู้สึกว่า ศึกเกียรติเพชรอะไรเงี้ยก็ได้รับความนิยมอย่างสูงสุดเป็นลำดับต้นๆของประเทศไทยก็ว่าได้โดยเฉพาะผมก็จัดก็ คุณก็เห็นอยู่แล้วว่ามีการแจกรถ โตต้าถึงสิบแปด สิบเก้าคัน ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ว่าผมได้มาผมก็อยากจะคืนไปให้แฟนหมัดมวยที่ซึ่งเป็นผู้มีพระคุณกับผมบ้างอะไรลักษณะนี้นะ
ครับผมเกียรติประวัติของเฮียชุ้นที่ผ่านมาเนี่ยมีอะไรยังไงบ้างครับ
เกียรติประวัติที่ผม ภาคภูมิใจนะก็คืออันดับแรกก็เป็นโปรโมเตอร์อัศวินแหวนเพชรของสนามมวยมวยลุมพินีนะ แล้วก็เป็นโปรโมเตอร์ดีเด่นของการกีฬาแห่งประเทศไทย
ครับ
หกปีติดต่อกันนะ
หกปีติดต่อกัน
ซึ่งผมก็เคยจะไม่ขอรับนะฮะแต่ท่านสกล สกลวรรณพงศ์ซึ่งเป็นผอ.มวยตอนนั้นบอกว่าเฮ้ยเฮียชุ้นต้องรับเพราะว่ามันจะได้เป็น แค่เป็นแม่แบบไอ้อนุชนคนรุ่นหลังว่าคนที่จะได้จริงๆต้องมีความรู้ความสามารถ
เฮียชุ้นฝากถึงนักมวยได้ไหมฮะ
หลักใหญ่ๆของนักมวยนะตั้งใจฝึกซ้อมนะแล้วก็ต้องมีระเบียบวินัยเป็นสำคัญที่สุด แล้วซื่อสัตย์อดทนต่อวิชาชีพซึ่งเรามองไปข้างหน้าอย่าไปมองโอ้เพราะเหนื่อยหน่อยก็จะไม่เอาไม่เอาอยากจะให้มีระเบียบมีวินัยอดทน ผมคิดว่าประสบความสำเร็จทุกคนนะ และที่สำคัญอีกอย่างอย่าทรยศต่อวิชาชีพมันเป็นการทำลายคำว่ามวยไทยของเรา
ครับและนี่ก็คือเจ้าพ่อวงการมวยตู้ที่แฟนมวยทั่วทั้งประเทศให้การยอมรับรองสารคามขอเป็นกำลังใจให้กับเฮียชุ้นเกียรติเพชรสรรสร้างวงการมวยต่อไปนะครับคลุกวงในสัปดาห์หน้าจะเป็นใครนั้นโปรดติดตามตอนต่อไปขอบคุณคุณหนึ่งตานอถ่ายภาพรองสารคามต้องลาไปก่อนจังพอกันไหมซัมบายดีครับ